หนึ่งสองสามห้าไปนั่งจักรวสวัสดีค่ะหนูจะมารีวิวสนามเด็กเล่น
มากับใครครับ
มากับคนนี้
น้องอะไรครับ
เออเออเออเจอเรื่องอะไรน้องมิลินครับ
น้องณิริน หนูจะมารีวิวเล่นสนามเด็กเล่น
เจอละ
บึงพลาญชัยร้อยเอ็ดกับน้องณิริน
ใช่ครับ ใช่ครับสองครับเขานี่
เอาจูเนียร์ตามมาครับ
ไปอย่าไปจมูกนะ อ๋อ หนูไม่มีป่อง หนูเป็นหุ่นหรือจักรนะ
เดี๋ยวรอน้องก่อนนะ
หนูพี่มาแล้ว พี่มาไม่ทันอ่ะ ตุ่มมาแล้วจูเนียร์ เรา
เอานับจูเนียร์
หนึ่งสองสามแล้วก็ ดูเปียกเลยมั่ง
อันนี้มันคือปากอะไรอ่ะปาก ปากอะไรปากเสือหรือเปล่าจูเนียร์ใช่หรือเปล่า จูเนียร์โดนสัตว์ประหลาดกินไปแล้ว
สับปะรด มาแล้วเฉยๆ ว่า
โอ้น้องณิรินโดนสัตว์ประหลาดกินไปแล้ว
ดูสับประหลาดที่
เอ้ายังไม่โดนกินนี่ <laughs> ยังไม่โดนสัตว์ประหลาดกินนี่
มันเป็นแค่รูปปั้น
เหรอ
เฮ้ยสะพานตน อะไรสะพานตน
จูเนียร์พาน้องไปเล่นหน่อยสิไปเล่นอะไรต่อ
อยากจับ อยากจับ ระวังมันนะ
ตรงนี้ต้องข้าม
เพื่อ ข้ามสะพานไปเลย
หนูมาข้ามสะพานแล้ว
อันนี้มันเก่า
ระวังตกนะ
หนูอายุห้าปี
น้องจะสไลเดอร์ลงไปแล้วจูเนียร์ลบ
ว้าว ไดโนเสาร์
ไหนไหนครับไดโนเสาร์อยู่ไหน
เฮ้ยปวดเสีย เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัว ไปที่ไปจัดการมาเลยอะไรไปจัดการมาเลยทำไมไม่ก่อน เจ็บ
ระวังเสือกัดจูเนียร์
ไปเที่ยวกัน
อ่า <laughs> น้องณิรินจะพาพี่จูเนียร์ไปเที่ยวไหนเนี่ย
ไปเที่ยวบึง
นั่งเสือไป ไม่ทันแล้วพี่จูเนียร์ไปแล้วนู่นน่ะ
ได้เสียอะไร
<laughs>
น่ะ ตัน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 
ได้เป็น
ตัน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 
มีช้างอยู่ข้างหน้าครับจูเนียร์มีช้างอยู่ข้างหน้านี่ไงช้าง มีช้างอยู่ข้างหน้า
อยากเอามาไม่รู้ไปย่าง
ไม่รู้
ใครกินเห็ดอยู่ใครกินเห็ดอยู่ครับ น้องณิรินกินเห็ดหรือยังเนี่ย
เร็ว
จะไปซื้ออาหารปลากันที่ไหนเนี่ยเด็ก
นู่นน่ารัก นะ ที่ตอนไหน
เฮียลงน้ำ
รัก
โยนไปไกลๆ
น้องณิรินจะน้องณิรินกำลังจะให้อาหารปลา
เอาน้องน้องณิรินบอกด้วยน้องณิรินทำอะไรอยู่ลูก
<laughs> อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมเอานมไหม
เจ้ายังมาไหนกัน เต็มนาน้องเลย ไปไกลๆ เจ้ายังมาไหนไกลโยนไปไกลๆเดี๋ยวเปียก เต็มนาไปเลยเห็นไหมเนี่ย เปียกเลย นี่นี่ไม่แย่งน้อง ตัวเองให้ทีละเยอะน้องให้ทีละนิดเดียว อันเป็นฟันที่ยังไปซื้อนมฝากไปบ้านฟันที่มันก็ย้อนลงไกลๆไปได้ป่ะดิตาไม่กัน เอาไก่ไก่ เต็มหน้าตัวเอง ให้แล้วตัวเองก็วิ่งหนี
น้องณิรินอร่อยไหมขนมปังอ่ะ <laughs> อร่อยไหมลูก
หมดแล้วนะ
ใส่ขาเลยอ่ะ
เอาเต้นทีนี้เต้น โอ้ยมัน
ไปเลย
ชายจูคอนแล้วคอน
ขอให้ทุกท่านที่มา
มือมามือมาด้วยทำมือด้วย